อ่ะโอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับผมวันนี้ลุยงานสิบไร่ครับลงสองคันครับเจ้าแรกของวันนี้ เสร็จนี่ไปต่ออีกสิบแปดไร่ครับแล้วก็ไปต่ออีกเจ็ดครับผม อ่าเป็นข้าวกขสี่หนึ่งนะครับ เมื่อวานติดเกี่ยวพ่อค้าตีราคาไปได้ หกพันสี่ สงสัยแล้วแต่อารมณ์แล้วทรงผม <laughs> ต้นต้นสายเขียวครับข้าวตัดอีเด้งโดโดหน่อย นี่น่าจะลอยโดนไฟลวกเนี่ย หัวนาที่โหลมครับ จะโหลมตามหัวตามมุม ไปยังไงก็ว่ากันนะฮะ เอกไป ผมมาที่หลังอาจารย์เอกมัวรออาจารย์เอกกินข้าวครับ ก็เลยมอไซค์ตามมา โอ้ไหลพอได้นะน่ะ เป็นสี่หนึ่งด้วยเนาะเดี๋ยวหัวนี้ก็ เว้นไม่เสียบครับหลุมนี้หลุมหลุมเกือบจะติดอะไฟที่แล้ว แต่ไม่ติด น้ำต่ำกว่ากันเยอะครับแล้วทำไม่พร้อมกันอะก็อย่างนี้แหละโลมเละเสียโบดก็เชื่อผมมีโบดบ้านแน่นอนครับ จริงๆวิธีแก้นะก็น่าจะแบบมันขุดร่องเลาะไปอะเราต้องยอมเสียที่อะถ้าเราไม่อยากให้โลมอะแมคโครคูโบต้าน้อยอะครับขุดร่องเลาะเลยหาคลองน้ำเสียทิ้งให้ได้ครับ อีท่าเนี้ยอ้วกน้ำซึมลงมาใช่ไหมปล่อยทิ้งอย่างเดียวเราจะเอาน้ำแล้วกักให้เข้านาเรา ถ้าไม่มีร่องทิ้งน้ำได้นี่ก็ยังไงก็โลม เป็นประจำแหละครับ แหมเอ็กเฮ้ยโอซิ่งกับวันเนี้ย ปุ๊ดปาดว่ะ <laughs> นี่หลุมทั้งนั้นเลยเนี่ยแถวเนี้ย โอ้โห อืม สิบไร่นะครับเดี๋ยวมาดู ครับเดี๋ยวโอเสียบเลยเหลือสามรอย เกี่ยวแล้วสามรอยแทงเลยข้าวกำลังน้อยๆ ทิ่มเลยครับ อ๋อปื๊ด น่าจะสบายๆครับไม่มีปัญหาอะไร แล้วยันแกบอกว่า มันแห้งไปทีแล้ว แล้วน้ำเขามาซึมมา เอ๊ะวันนี้ผิววันนี้ผิว เอ๊ สบายๆครับ มาร์คเขาให้ ยุบถอยอ๋อเพราะลึกมาก แล้วข้าวก็ไม่ค่อยมี เอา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 จะเอาเอาลุยถ้างั้นน่ะ จัดไป มาเอ้ยเอกคนนี้ได้ว่ะ วันนี้ใจถึง เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ อ๋อเอาแทงเข้าไปเอ้า อะ
ไม่คล่องแล้วน่ะ
เออทุกวันลุยทุกวันลุยไม่คล่องนะเออวันนี้ลูกพี่
วันนี้พิ้วเลยว่ะ
เออวันนี้ลูกพี่เอกพิ้วเลย <laughs> ลูกพี่โอพิว เฮ้ยเฮ้ยอย่าย้ำบ่อย ย้ำแผลเดิมบ่อยยุบลงไปเรื่อยครับ เอายาวเลย ปวดออกมา นั่นละ เออก็อย่างนั้น เอาตัวเข้าไป วับ เน่โอ้พี่โอเก็บหมดเลย เฮ้ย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  เอาเออดึงให้สุดมางี้มาเข้างี้อย่าไปเข้าตรงนั้นอีก เอกบอยโอขึ้นไปเกี่ยวอันบนเลยนะแทงนี้เสร็จอะ ไปครับเดี๋ยวให้โอขึ้นเกี่ยวอันบน ข้าวตัดอีเด้งนะเนี่ยที่โดโดเขียวๆนะครับ หลวงเหลืองแต่ใบที่เขาใส่เด้งมันปีกขึ้นมามันเลยพาให้ดูเหมือนเขียว แค่นี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะฮะ แปลงนี้ที่ รถก็ติดงูเห่าก็มาจำได้ปะที่จ่าบอมติดตรงนั้นน่ะ นั่นแหละ เป็นคลิปแรกๆเลยแหละ ไป ให้น้ำนันชาคนาก่อนนะฮะ ส่วนพี่โอวันนี้พี่โอเราไปกิ๊กจัดจังวะเนี่ยผิดปกติไปกินอะไรมาเนี่ย วันนี้จี๊ดจ๊าดจัดวันนี้จริงรู้สึกได้เลย นะครับตรงนั้นเลยนะตรงนั้นเลยที่จ่าบอมติดอ่ะ <laughs> อุ้ยพี่โอโผล่แล้ว โผล่พิมพ์ปริมพิมพ์ปริม นี่ครับไหลพอได้แล้วดูสิบไร่จะได้เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวก็รอฟังราคาจากรถลากด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นอัพลากคันเดียวมั้ง เราก็อาจจะต้องรอแต่ถ้าขายมันหาดก็เร็วครับ ถ้าเสียพันเขามีรถดำไง แล้วมันใกล้ครับไม่ต้องเหมือนลงสีใหญ่ ว้า ตรงนี้โอผิว โดนใจเลยอย่างเงี้ยต้องอย่างนี้ เออเออเออโอ้บอกข้าวเยอะแล้ว แล้วนั่นขึ้นแบนบน โอ้บอกให้เราขึ้นแบนบนนะ อันนี้ดีอยู่ไหมเนี่ยข้าวนะ บางแต่รวงรวงใหญ่ นี่ครับให้ดูข้าว เห็นไหม เขารวงก็ไม่ยาวหรอกครับสี่หนึ่งพวงอ่ะเขาจะสั้นแต่เม็ดเขาจะยัด เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมองแบบเดียวนะครับ สี่หนึ่งอ่ะแปดสิบถังขึ้น เนี่ย จากที่เกี่ยวเกี่ยวมานะ ถามว่ารู้ได้ไงโม้หรือเปล่าไม่ได้โม้ คือบางทีเราออกเกี่ยวทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะแล้วเรารู้อยู่ข้าวช่วงเนี้ยใครทำสี่หนึ่งอ่ะไม่ค่อยพลาด สี่เก้านะหงายท้องไม่งวยรวงแห้งเยอะสี่เก้านะช่วงนี้นะที่เกี่ยวเกี่ยวนะ เจ๊ง เพราะเห็นมาแล้วหลายเจ้า เอ็ม จี ก็ดีครับ ไฟนี้ที่เกี่ยวนะฮะ แต่สี่เก้าหงายท้อง เนี่ยขนาดข้าวมีเด้งนะเนี่ย ทนขนาดนี้ แถวบ้านนาดำเกี่ยวอยู่ที่เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดวันสี่หนึ่งพวงนะฮะ นาหวานเขาจะเกี่ยวอยู่ที่ ร้อยวันไม่เกินร้อยห้าวันครับ แล้วแต่ความสมบูรณ์ของข้าวนะลูกพี่ เออ จานเอกเกียร์ใหญ่แล้ว เดี๋ยวให้จานเอกเปลี่ยนโอ๊กเกี่ยวมั่ง ไปครับเดี๋ยวเราจะไปเทข้าวกันแต่อันนี้ไม่มีข้าวเลยฮะมีข้าวเลยแต่ไม่มีรวงเด้งกี่หมดดูดิ เนี่ยเกี่ยวข้าวเด้งเลยเนี่ยโดโดต้นโป๊เป๊ะ โอ้โห อ๋อเขาให้แล้ว คุณ ฝางออกหนาปื้นเลย คุณพี่ ขอที่ยิบ ไปครับพุ่มแรกเดี๋ยวไปเทกันนะครับ เอ่อเดี๋ยวให้ดูสีข้าว พอได้สีเนี้ยนะ หกพันสองขึ้น เดี๋ยวรอฟัง อ่ะโอเคครับพุ่มแรก <laughs> เอาเรื่อง ขายไหนอะ ไพบูลย์ ในความเลยไพบูลย์อะ ฮะ ไม่เกี่ยว ไพบูลย์เที่ยวหนึ่งก็น่าจะไม่ต่ำครึ่งชั่วโมงหรือเป็นชั่วโมงนะ
วันนี้ยังซิ่งไงโออ่ะ
ฮะ
วันนี้โอไม่ยังซิ่งอ่ะ
โอ้เดี๋ยวให้จานเอกไปเกี่ยวไปนั่งล่างเลยเกี่ยวเดี๋ยวเทข้าวเดี๋ยวให้โอมาเท เปลี่ยนบ้างดิโอ้โห ทำงานทำการบ้าง กินอย่างเดียว กินเก่ง เอาเลยเอาเลยไม่เอาพูดเลยเออกินเก่งแล้วปากดีด้วยดิ โอ้ย นี่ ไปครับว้าวใส่จานเอกอกแอนตูดงอนโชเดโชเด จัดมา โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเร่งเครื่องหน่อยเพื่อนนิดเดียวเออเฮ้ยเบากว่านั้นหน่อย เออไป แล้ววันนี้จานเอกจัดเอง บอกให้ลูกพี่โอพักมั่ง อาจารย์เอกบอกให้พี่โอเป็นลูกพี่ แม่หลายหลายเฮ้ยเฮ้ยได้เนี่ยได้เนี่ย ไปครับ พี่ครับสองคันอาจจะหมดนะ เนี่ยขนาดเด้งบานเลยนะก็ยังพอไหลขนาดนี้ก็ถือว่าพอได้นะสี่หนึ่งอะนะจะเป็นข้าวอื่นนะนะ แย่จัดเลยครับ นะจานเอกของเราอย่างนิ่งอย่างนิ่ง อืม เดี๋ยวไปดูจานเอกขับด้านล่างมั่งดูทั้งคันนั่ง เอาขับเลยขับเกี่ยวนี่เลย นี่ ว่า เพื่อนเราก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย เราเอา โอ้โหโอ้โห สายซิ่ง นอกจากสายเสมอแล้วก็สายซิ่งด้วย <laughs> แล้วนั่งข้ามมาเลยเดี๋ยวให้เอก เดี๋ยวให้เอกข้ามไปเกี่ยว สี่เกียร์แล้วครับสี่เกียร์ห้าสิบ สองอุ้ม มันนะมันถึงสามเกียร์เอ้ยสองเกียร์สามสิบนะฮะอุ้มอ่ะที่เกียร์แบบกินนี่นะ แล้วตีต่ำๆไว้ก็สองเกียร์ห้าสิบเอ้ยสี่เกียร์ห้าสิบ สี่เกียร์ยังเหลืออีก ห้าเกียร์หกเกียร์ ประมาณนั้นแหละสิบไร่มันดีเป็นบางอันไง ได้ข้าวอันบนที่นั่นขึ้นไปเกี่ยวแหละ จริงๆก็ได้ข้าวหมดแหละครับไม่เคยได้ปลาเลยนี่ <laughs> ทำเล่น เอาแล้วมาดูสเต็ปการข้ามหัวนาของเพื่อนผมเป็นไงไม่ธรรมดาครับคนนี้พิเศษใส่ไข่ นอนน้อยแต่นอนนะ <laughs> ขับไป โชว์ แหม จารย์เอกบอกแค่นี้ไม่พอมือพี่หรอกไอ้น้อง แม่ไปให้ดังโว้โว้โว้ไปเลยมันจะลบใบฟางก่อน เดี๋ยวใบตีฟางลุงตู่หลุดใส่หน้า ปั๊บเป็นไงเป็นไงสเต็ปการเลี้ยวตามหัวแล้วครับ โถเข้าไป ว่าเอาเรื่องเอาเรื่อง อ่าจานเอกสายซิ่ง อืมอ้าวอีกหน่อยเดียวหมดครับอันนี้ ปั๊บเป็นไงกลับลำนี่ ตั้งแต่มาเพิ่งขับวันแรกก็เนี่ย เขาเคยขับอยู่แต่นานแล้วจานเอกนี่เคยขับมาก่อนผมอีกเอาพูดเรื่องนี้แต่แบบ คนมันไม่ได้ขับมานานแล้วเนาะห่างแล้วเพิ่งมาขับ เมื่อก่อนเขาอยู่กับพี่มิตรพี่มิตรเขามีสัก ตั้งหลายคัน แล้วเขาเลิกไง มาแล้ว เอออันนี้มองมองมอง ก็ดูแล้ว ปิกอัพสองคันน่าจะหมดนะครับใส่ไปคันละอุ้มแล้วอ่ะเนี่ยเหลือขนาดเนี้ยมันปิกอัพมันก็จุสามเกียร์ห้าสิบ หกสิบอ่ะ สองคันเนี้ยนะ น่าจะหมดครับแล้วข้าวนี่เป็นข้าวดีข้าวเด้งด้วยอ่ะ ว่าไงเดี๋ยวค่อยโทรถามเขาว่าได้ราคาเท่าไหร่นะครับ รายงานตามจริงครับบอกตามจริงครับไม่มีเมค เพราะว่า โกหกก็ไม่ได้ตังค์เนาะ แล้วก็มันจะเป็นข้อมูลที่บิดเบือนด้วย เผื่อบางทีใครเขาอยากรู้จริงๆอ่ะเออว่าราคาโซนเนี้ย วันสองวันเนี้ยโซนพิจิตรเนี่ยราคาเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็บอกตามจริงอ่ะมีดีก็คือว่าดีไม่ดีก็คือไม่ดี ไปเดี๋ยวให้อาจารย์เอกเกี่ยวไปลื่นแล้วนะอาจารย์เอกอ่ะ ฟื้นคืนชีพ <laughs> ข้าวบางไม่เอกเนาะเนี่ยเนาะ เพื่อน ขับรถเกี่ยวสเต็ปไหนก็ต้องถอดรองเท้าด้วยเหรอ
อ่ะ
มันคือสเต็ปอะไรอะ
ตอนผมหัดขับผมถอดรองเท้าอะครับ
อะไรนะ
ตอนผมหัดขับผมถอดรองเท้า
อ๋อตอนหัดขับถอดรองเท้าขับ ก็เลยติดเป็นนิสัยอ๋อ
แต่ไม่รู้ไงว่ามันเร่งเร่งเดี๋ยวเกียร์มันเร่งเลยขนาด
อ๋อเหมือนเหยียบคันเร่งรถยนต์อ๋อ เอาไว้เหยียบเบรกเหรอ โอ้เอาเรื่อง แหมตอนหัดขับถอดรองเท้าขับ ตอนผมหัดขับผมใส่เกงในตัวเดียวครับ
เขาใส่สองตัวก็แปลกอะ
อันนี้ <laughs> รู้จัก อยู่ด้วยกันได้ ใครใส่สองตัวก็แปลกแล้วว่างาน
ไม่ทำของเรา
เดี๋ยวมาล่อเข้าไป โอ้โห ไม่มีหนูเลยเนาะ หน้ามีนะ ครับ อาจารย์เอกจัดให้ เสียงน่ากลัวออกตัวน่าสงสารเหมือนกันนะครับคนนี้ <laughs> ดูข้าวไหลกัน อ่ะ อันเนี้ยถ้าอาจารย์เอกไปเทก็พอดีรถปิกอัพ พอดีอ่ะสองคันหมดครับถ้าอย่างเงี้ยนะ แน่นอน โน่นอันนั้นก็อยู่กันบนครับ ครับมาดูสเต็ปการขึ้นหัวกระดาของอาจารย์เอกระดับระดับเจียวเหนียว เฮ้ยลงแล้วเอ้ยเอ้ย โอ้โห เสียวยิ่งกว่าเมื่อคืน <laughs> ไปใส่อีเหลืองเลยเพื่อน
ไปไหนอะ
<laughs> ไม่ใส่
เออนี่ออกยากว่ะ
<laughs> บอกเราออกยาวมากัน จัดไป นะฮะ ก็เสร็จแล้วนะครับทุนนันย้ายงาน ไปของพี่หนูนะครับ ร้านตั้งเคมีเกษตรนะครับเขาขายปุ๋ยขายยา เป็นพี่ที่บ้านนี่แหละหมู่บ้านเดียวกันครับ เขาให้เราเกี่ยวเราเกี่ยวเขามาตลอดนะครับ ก็ลุยต่อ ใส่เหลืองเลย นี่ครับใส่เหลืองก่อน อ๋อ พอดีพอดีรถนะฮะ เดี๋ยวพี่ลมอัดไปเลยข้าวเหลืองนะนี้ชุดนี้เหลืองอยู่ โอ้มาโรยข้าวดิ เจ็ดสามเกียนกว่าเรียกว่าคาราสามเกียนบ้านก็ เจ็ดเกียนพอได้ ข้าวแก่งจังเลยเหรอดูใส่กิ๊กเลย หมดไหมเอกคันเหลืองหมดไหม คันนี้หมดไหม ไหนเอา จอแจจอแจ รอก่อนรอก่อน อ่ะก็โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะใช้ตลกวิ่งย้าย วันนี้ออกสองคันใช้เทรลเลอร์คันเดียว เดี๋ยวผมเอาหกล้อไปลากข้าวพี่หนูนะครับ นี่ สองคันเต็มๆ เดี๋ยวให้นานๆไปก่อน สบายๆ เจ็ดเกียนเนียนๆ แปะๆ นี่ครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอ อี พี ต่อไปนะครับผม โอเคครับ